สวัสดีครับผมวันนี้จะมาสอนทำรถ Super XX นะฮะ อันนี้จะเป็นทำของ Standard นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่า Standard กับ Stock Class เนี่ยมันแต่งเหมือนกัน ก็เลยคิดว่าจะทำเป็น Standard เลยนะฮะ เพราะว่ามันต่างกันตรงไหน มันต่างกันตรงที่ว่า เปลี่ยนลูกปืนเป็นพลาสติก ก็เป็น Stock Class แล้วนะครับ แต่ถ้าเอาจากพลาสติกกลับไปใส่ลูกปืนอีกรอบ มันก็จะเป็น Standard ผมก็เลยคิดว่าทำ Standard ทีเดียว ส่วนใครจะไปเปลี่ยนเป็น Stock Class ก็ได้ เพราะว่า ยังไงมันก็ไม่ต่างกันเลย ผมก็เคยทำคลิปของ MA แล้วเกี่ยวกับ Stock Class ไปเป็น Standard นะฮะ มันก็เปลี่ยนกันไม่มาก เดี๋ยว เอาเป็นว่าเดี๋ยวผม ทิ้งลิงก์ไว้ท้ายคลิปละกันเกี่ยวกับการที่ว่า Stock Class ไปเป็น Standard นะฮะ เพราะว่าหลักการเดียวกันการเปลี่ยนเหมือนกันเลย อันนี้ที่ผมจะมาสอนจะเป็นการสอนเกี่ยวกับ การใส่เฟืองเป็น setting เฟืองนะฮะของ Super X นะครับ โอเค เริ่มกันเลยดีกว่า ก็อันดับแรกนะฮะ เราก็จะมาใส่เกียร์กัน ปกติของ Super X จะเป็นเฟืองส้ม แต่วันนี้เราจะมาใส่เฟือง ตัวคาร์บอนนะฮะ เฟืองคาร์บอนมันดียังไง เฟืองคาร์บอนดีตรงที่ว่า มันอันดับแรกความแข็งนะครับ มันจะแข็งกว่านะฮะ แล้วก็ ตัว ขอบเนี่ยมันจะมนโค้งมนกว่าของ เฟืองส้มปกตินะครับ จะเห็นไหมฮะว่ามันเหลี่ยมกับโค้งนะฮะ คือจริงๆที่ผมใช้เฟืองคาร์บอนพอดีผมหาคู่เฟืองส้มไม่เจอนะครับ <laughs> เรื่องของเรื่อง อ่ะ ใส่กันเลย ตัวแกนที่เราจะใช้จะเป็น ตัวพอ เป็นแกนเพลาแต่งนะครับ จะเห็นว่า มันจะตัด ส่วนของด้านล่างออกนะฮะ ไม่ให้มัน เสียดสีกับ ตัวโครงเยอะไปนะครับผม หรือถ้าใครจะใช้ตัวขับเพลาเก่าก็ได้นะฮะ ใส่เข้าไป สังเกตไหมว่าหลัง ตัวเพลามีการขยับเล็กน้อยนะครับผม อันนี้เราจะมาแก้กันนะฮะ ส่วนวิธีแก้ก็ไม่มีอะไรมาก เราจะใช้ตัวค้อนพลาสติกนะครับ ทำการ ตอก ตัวแกนให้ยุบเข้าไปหน่อยหนึ่งนะฮะ หลังจากเราตอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำให้ แกนมัน ตัวขับเพลาขยับ ยากขึ้นนิดหนึ่งนะฮะ เพื่ออะไร เพื่อไม่ให้ ตัว แรงเคลื่อนมัน เสียแรงในการขับเคลื่อนนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า ตัวไอ้พวกเฟืองที่มัน ขยับได้เนี่ย มันก็เหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร เหมือนการใส่รองเท้าวิ่งที่มันหลวมอ่ะ ก็คือวิ่งได้ไม่เต็มที่นะฮะ เพราะมันจะหลุด ประมาณนี้ ถ้า เปรียบเทียบแบบเห็นภาพง่ายๆเนาะ โอเค ขั้นตอนต่อมาก็คือ เราจะ ทำการใส่ลูกปืนล้อนะฮะ คือ ไอตัวทามิย่าเดี๋ยวนี้มันก็จะ ดีหน่อยนะฮะ ตั้งแต่มี ตัวลูกปืนไฮเกรดมาก็ ทำให้ Super X XX เนี่ยสบายขึ้นเยอะเลย เพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ย ก่อนที่ลูกปืนไฮเกรดล้อมาเนี่ย มันจะมีลูกปืน 620 ที่ว่ามันลื่นๆ แต่มีปัญหาคือ พอใส่เข้าไปเนี่ย แกนล้นออกมาจากเบ้าล้อ ซึ่งตัวโครง XX เนี่ย มันเป็นโครงที่มันกว้างอยู่แล้ว พอแกนล้นเบ้าล้อเนี่ย ใส่ล้อไปก็เลยมีปัญหาทำให้แบบมันยาวกว่าเดิม ยื่นกว่าเดิมนะฮะ ล้อแทบจะใส่ไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ลูกปืนล้อกัน นี่นะฮะ พอใส่ลูกปืนไฮเกรดปุ๊บ เบ้าไม่เลยนะฮะ โอเคครับผม ทีนี้ก็มาใส่เฟืองอีกด้านนะฮะ ต่อไปมาดูล้อกันนะครับ แกนของ Super XX เนี่ยหรือ Super X เนี่ยมันจะเป็นแกน 72 มิลเพราะว่า ตัวโครงเป็นโครงกว้างนะครับฉะนั้น เจาะล้อได้ไหมเจาะได้แต่แนะนำว่าควรเจาะแค่ด้าน ล้อใดล้อหนึ่งนะครับเพราะอะไรเพราะว่า มันง่ายต่อการกะระยะ ในการใส่ล้อเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นโครงกว้าง ทีนี้ถ้า เราเจาะสองด้านเนี่ยและเวลาเราใส่ล้อพร้อมกันเนี่ยเกิดด้านใดด้านหนึ่งเนี่ย เรายัดเข้าไปในซี่ล้อมากไปอีกด้านมันจะหลวมทันทีนะครับ ฉะนั้นถ้าแนะนำก็คือใส่แค่ด้านเดียวเจาะแค่ ล้อเดียวพอ นะครับต่อ หนึ่งคู่นะฮะก็คือเอาง่ายๆคือเจาะแม่งแค่2ล้ออ่ะ นี่ก็ยัดเข้าไปนี่คือล้อที่เจาะ ทีนี้มันจะง่ายตรงไหนถ้าเจาะล้อด้านเดียวก็คือ เราสามารถกะระยะได้เลยว่า จะทำให้ล้อชิดแค่ไหนนะครับ นี่นะฮะโดยเราไม่ต้องห่วงอีกด้านเลยนะครับ ล้อไม่ควรจะชิดจนสุดนะฮะต้องมีให้ขยับบ้างนะฮะ อันนี้ก็ อันนี้เหลือแกนให้นิดนึงนะฮะ โอเคก็ถือว่ายังพอขยับได้นะฮะ ที่ไม่ให้ชิดเพราะอะไรมันจะหมุนยากขึ้นนะครับ ตัวล้อจะหมุนยากขึ้นถ้าชิดเกิน สวิตช์ แล้วก็ใส่ล้ออีกรอบนะครับ ล้อควรจะใส่ในด้านเดียวกันนะฮะ เช่นล้อเจาะก็ต้องใส่ด้านขวาหรือซ้ายก็ได้ด้านเดียวกัน เพราะว่ามันง่ายต่อการ ถอดล้อออกนะฮะ ไม่ต้องมาหารูที่มันเจาะนะครับ สำหรับ Super XX นะฮะ โอเค ขั้นตอนสุดท้าย เรื่องเกียร์ ไอ้พวกเฟืองมอเตอร์หัวเดียวเนี่ย ใช้ลูกปืน ล้อ AO 620 นะครับ ใส่ได้นะฮะ นี่นะครับ ทีนี้ เวลาเราใส่ไปเนี่ย มันจะมีจุด ขยับนิดนึงนะฮะ ฉะนั้นเราจะมีตัว support เสริมมานั่นก็คือ แหวนรองโลนะครับ มันจะไม่เหมือนกับของ MMA ที่ผมเคยทำไว้ที่ว่าใช้ตัวแหวนกันคลาย อันนี้จะเป็นแหวนรองโลนะฮะ มันจะฟิตได้พอดีกับ ตัว เฟืองนะครับ ใช้ได้เกือบทุกโครงเลยฮะที่เป็นมอเตอร์หัวเดียวนะฮะ นี่นะครับ ตอนนี้ไม่ขยับแล้วนะฮะ โอเค ทีนี้เรามาประกบเข้ากันเลยนะครับผม เรียบร้อยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ